สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านค่ะ เรามากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังให้หลัง ความไม่ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา เจียอยู่อี มีหัวใจ ทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย ปีนี้ปีของเรา ทุกอย่างต้องไปได้สวย รวยรวยตลอดปีตลอดไป รวยรัดรวยโอ้ดูดี ปีนี้ปีใหม่ แต่ปีแห่งปีนี้
จับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่แคล้วแล้วจะต้องรวย เจียยุอีซินนี้หัวชัยงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคหนุนบุญช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันล้นฟ้ามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา
สวัสดีจ้าผู้ชมหนึ่งท่านค่ะ ใบเตยทักทายด้วยนะคะ ทักทายกันค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความเบิกบานนะคะ สวัสดีค่ะทักทายกันเข้ามาได้นะคะทักทายกันเข้ามาได้ปีนี้ปีของเราปีนี้เป็นปีที่แอปพลิเคชัน TikTok ผลักดันและส่งเสริมเราให้ออกมาสร้างตัวตนกันทุกคนค่ะ นี่หัวใจ ทำอะไรคอยเฮงคอยรวย นี่ปีของเราสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทักทายกันเข้ามานะคะเรา เป็นเพื่อนกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ปี 2022 นะเป็นปีที่ดีที่สุดปีนี้คือปีของเรานะคะหลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะไม่ทันแล้วนะคะทุกคนค่ะใครยังไม่ออกมาสร้างตัวตนใครยังไม่ออกมาทำการไลฟ์สดนะคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะหนึ่งคนนะคะ มีกูรูนะคะเขาบอกว่า กูรูบอกว่าถ้าขึ้นไลฟ์10 นาที 10 นาทีแรกถ้าไม่มีใครเข้ามา หรือมีใครเข้ามาน้อยให้รีบลงจากไลฟ์นะคะให้รีบลงจากไลฟ์นะคะสังเกตที่หน้าจอมือถือของเรานะคะจะมีฟีดดันขึ้นเป็นมือขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะกูรูท่านบอกมานะคะครูออนก็ ติดตามไปเรียนนะคะก็เลยเอาคีย์ความสำเร็จคีย์ดีๆแบบนี้มา คีย์ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะถ้า10 นาทีแรกถ้าใครที่ยังไม่ขึ้นไลฟ์เหมือนครูออนวันนี้ก็นานๆมาทีนะคะขึ้นไลฟ์ก็จะประมาณสัก2 รอบนะคะทุกท่านค่ะถ้าสวัสดีผู้ชมนะคะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ มาสร้างตัวตนไปด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีความกลัวมีความอายนะคะเช่นเดียวกันนะคะแต่เมื่อเราเข้ามาในโลกของ TikTok แล้วเราถามตัวเองแล้วนะคะว่าเราเข้ามาทำอะไร เข้ามาทำอะไร 1เข้ามาสร้างความสนุกสนานสร้างความเบิกบานมาสร้างสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของเรา2ค่ะสำหรับหรือว่าเราจะมาขายสินค้า การสร้างตัวตนมี2ทางนะคะก็คือมาสายแปลกแหวกแนวหรือจะมาสายครูสายโค้ชก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้า10 นาทีแรกฟีดมือนะทุกคนค่ะฟีดมาแล้วนะคะเนี่ย ฟีดมือหน้าจอสีขาวๆตรงนี้นะคะทุกท่านค่ะถ้าภายใน10 นาทีไม่มีใครแวะมาถึง10 คน หรือประมาณ5 คนหรือ3 คนอย่างนี้ให้ลงจากไลฟ์นะคะเพราะ TikTok จะไม่ดันคลิปไม่นำส่งของเรานะคะกูรูท่านบอกมาควรมานำส่งเพื่อนๆในวันนี้นะคะ10 นาทีก็ลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นมาทักทายกันค่ะ ช่องนี้สถานีแห่งความเบิกบานช่องนี้ทำอะไรช่องนี้สอนให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างตัวตนนะคะสอนให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างตัวตนด้วยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาพร้อมๆกันนะคะหลายคนที่เราไปตามคนที่เขาสำเร็จ แต่เรายังเป็นมือใหม่อยู่นะคะในวันที่เขาเริ่มสร้างตัว เราไม่ได้เห็นโมเมนต์นั้น ก็จะทำให้หลายคนนั้นท้อแท้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้น ไปด้วยกันนะคะแล้วใช้ระยะเวลาความยืนหยัดความอดทน 3-5 ปี นะคะ 3-5 ปีหรืออย่างเร็วก็6 เดือน8 เดือน1 ปีถึง2 ปีก็จะ ติดตลาดนะคะถ้าเราออกมาอย่างสม่ำเสมอ ออกมาให้ความรู้ในสิ่งที่คนเขาอยากได้นะคะสำหรับครูออนเองนะคะเรียกแทนตัวเองว่าครูออนนะคะซึ่งมาทำอะไรใน TikTok บอกเลยค่ะแรกๆนะคะ ก็ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับการทอผ้าไหมผ้าฝ้ายที่บ้านเป็นศูนย์เรียนรู้และจัดจำหน่าย ผ้าไหมผ้าฝ้ายด้วยนะคะผ่านทางช่องแอปพลิเคชันสีฟ้านะคะ ซึ่ง สร้างตัวมาได้ประมาณ3ปีนะคะที่นำพา ธุรกิจของตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะเมื่อก่อนก็จะเป็นออฟไลน์3ปีดังไหมก็ไม่เปี้ยงป้างนะคะคือตลาดมันเริ่มวายตลาดสีฟ้านะคะแอปสีฟ้าตลาดเขาก็เริ่มวายแต่ทีนี้เขาก็นำพา ธุรกิจของเรานะคะไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะทุกท่านค่ะ Instagram นะคะก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะใครยังไม่ไป Instagram ใครยังไม่ไป LINE ใครยังไม่ไป YouTube ใครยังไม่มา TikTok ถือว่าพลาดมากปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะคะที่จะสร้างตัวตนในโลกของแอปพลิเคชัน TikTok ได้ง่ายสุดนะคะทุกท่านค่ะเพื่อนๆค่ะปีนี้เป็นปีที่ ดีที่สุดว่างั้นนะคะถ้าไปถัดไปเป็นปีหน้านะคะมีเวลาอยู่3เดือนนะคะถ้าเป็นปีหน้าเราก็เริ่มจะยากสร้างตัวตนยากเพราะมืออาชีพเขาจะเข้ามากันแล้วนะคะหลายๆแห่งหลายๆกิจการ หลั่งไหลเข้าสู่โลกของแอปพลิเคชัน TikTok วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะที่เข้ามานะคะสถานีแห่งความเบิกบานครูออนเป็นใครครูออนเป็น นี่ค่ะ ทำเกี่ยวกับ ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าไหมผ้าฝ้ายแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องนะคะที่จะขอฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งช่องก็จะเป็นครูออนภาษาอังกฤษนะคะจะอีกช่องนั้นก็จะเป็น เฉพาะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ของธุรกิจ Amway นะคะแต่ช่องนี้จะเป็นช่องการอนุรักษ์มรดกอนุรักษ์การ ทำผ้าไหมผ้าฝ้ายแล้วก็การนำพาธุรกิจของเราเข้ามาสู่โลกของ ออนไลน์ทำอย่างไรนะคะก็ใช้เวลาร่ำเรียนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็รู้ว่าเราจะต้องนำพาตัวของเราไปอยู่ทุกแพลตฟอร์มที่มีณตอนนี้นะคะ นำพาไปหรือยังสำหรับครูออนได้นำพาศูนย์เรียนรู้ของเราผ้าไทยบ้านของเราไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะทุกท่านค่ะ แล้วก็อยู่ในโลกของ TikTok ด้วยนะคะมาอยู่ใน TikTok ในประมาณปีกว่าแล้วค่ะแต่ทำช่องสเปะสปะ ช่องที่ทำสเปะสปะนะคะ เมื่อกี้ก็ไปเรียนกับกูรูท่านหนึ่งนะคะ ให้ความรู้ท่านออกมาไลฟ์บอกว่า ถ้าคลิปไหนที่มันผิดกฎชุมชน ถ้าคลิปไหนที่มันไม่เกี่ยวหรือแรกๆเราอาจจะมาแบบเอาความฮาเอาความสนุกเอามาเก็บคลิปเพลงเต้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง หนึ่งช่องควรที่จะไปแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้นนะคะพวงเองก็กำลังปรับนะคะเมื่อวานนี้ก็ลบไปหลายคลิปนะคะท่านกูรูท่านก็เลยบอกว่าอย่าเสียดาย ลบไปเลยนะคะพอเราลบคลิปของเราที่มันผิดกฎพอเราลบคลิปที่มันไม่เกี่ยวกับช่องของเรา ฟีดก็จะดัน คลิปของเราเข้ามาท่านบอกว่าอย่าเสียดายวันนี้ก็นำคีย์เด็ดๆมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับอันนี้นะคะ ครบ10นาทีแล้วนะคะครบ10นาทีแล้วแสดงว่าฟีดมันไม่ค่อยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะลงไลฟ์มาแล้วก็จะมาใหม่นะคะทุกท่านค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามกันนะคะ ถ้า10นาทีฟีดเพื่อนมาไม่เยอะอะไรอย่างนี้ก็ลงก่อนนะคะลงก่อนแสดงว่าฟีดมันไม่วิ่ง ลงก่อน10นาทีแรกนะคะแล้วก็กลับมาใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามมาอยู่ในไลฟ์ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ